What?
เฮ้ยล่วงหนึ่งนี่คือแบบ
แบบ
ไม่ได้นะน้ำหนักใช่ไหม
ถ้าที่ ถ้าที่ร้านก็โดนด่า ไม่แพงๆนี่โดนด่าหมดอะ
บาริสต้าสุดหล่อ
สวัสดีครับ ตัดผมได้กาแฟใช่ไหม
เพลงมันมาก
เพลงช่างเข้ากับบรรยากาศเหลือเกิน
อ๋อหมุนจนไม่มีเสียง
ใช่
เราหาซื้อได้ที่ไหนในไอ้ที่ปั่นปั่นหมุนหมุนอะ
ลาซาด้า
ทั่วไป
Shopee
อืมหอม อืม ไม่โฟกัสวะ
อ่าฮะ กระดาษ
หอม หอม แล้วต่อไปคือ
พับกระดาษ
เอา กระดาษ ที่มีอยู่
ที่มีอยู่ นำมาใช้ซะ
พับ ทำไมต้องพับอ่ะ
มันจะได้พอดีเห็นไหม
อ๋อ
ปุ๊บลงไป นี่ ทีนี้เราต้องล้างกระดาษก่อนน้ำร้อนร้อนอย่าง
อ๋อ เดือดแล้ว แล้วถ้าเราไม่มีแบบ
นี่เหรอ
กาน้ำร้อนแบบอย่างนั้นล่ะ
ต้องมีนะ
ต้องมีอีก คืออารมณ์นี้มันต้องมีอะเนาะ
สามสี่ร้อย อันเล็กๆก็ได้สามสี่ร้อย
หม้อกาแบบ เอาไว้ดิฟ
อันนี้ก็ ต้องการดิ
นี่ <laughs> ได้อ่ะ
มันต้องล้างเยอะๆกระดาษอ่ะ กลิ่นมันเหม็น
อืม
มีลูกค้ามาตัดอีกไหมเดี๋ยวเปิดกาแฟขายพี่ละ
มีตอนมีตอนเที่ยง แล้วเมล็ดกาแฟเราจะหาจากที่ไหนได้อะ
สั่งสิครับร้านผมมีขายครับ หายากทั้งนั้น อันนี้ก็หายากอยู่นะตัวเนี้ย taste note เป็นพวกชาแอปเปิลอันเนี้ย ตัวเนี้ย เป็นแอปเปิลแอปเปิลหน่อย แอปเปิลเขียว
บอกว่าต้องจับเวลาด้วย ช่วงนี้เราก็นั่งรอไป เฮ้ย ใครมา
แต่ช่างไม่นิ่งอ่ะขอเปลี่ยน มันโยกเยก
อ๋อไม่นิ่งเหรอ
มันโยกเยก
อ๋อกลัวโละกลัวร่วง
อืมลอง
มันต้องมาตรฐานแบบนี้
นี่ก็ไม่มาตรฐานอันนี้สามสี่ร้อยเหมือนกัน
<laughs> เราจะเริ่มดิบ <laughs> ดิบกาแฟ ทำไมต้อง จับเวลาด้วยอะ
เวลาก็ทำให้รู้ว่ากาแฟควรเสร็จตอนไหนควร เวลาเท่านี้ ประมาณนี้
อืม ทำไมต้องทำอย่างนั้นนะ
ผมซุยกาแฟให้มันทั่ว เพราะว่าถ้าเราแค่ปาดหน้ามันใช่ไหมมันก็อยู่ข้างหน้าแต่ถ้าผมไม่กระแทกให้มันกระจายอ่ะ
แล้ว อืม
มันก็จะไม่ทั่วถึง
อืม
กลิ่นมันเปรี้ยวแล้วอ่ะ
ต้องกี่นาทีอะ
สามนาที มาตรฐานสามนาที แต่ขึ้นอยู่กับเม็ดด้วยอ่ะบางเม็ดมันก็ต้องสองนาทีครึ่งบางเม็ดนาทีเดียวก็ได้ แล้วแต่ ใช้น้ำสองร้อยยี่สิบพอ
นี่คือแก้วอะไรคะ
แค่ดินเผาครับ ซื้อได้ตามสุโขทัยหรือว่าตามร้านมือสองทั่วไป
แก้วแตกต่างกันยังไงคะ
แก้วก็ให้รสชาติที่แตกต่างกัน แก้วอย่างนี้ก็ให้รสชาติอย่างหนึ่งก็อย่างนี้ก็ให้รสชาติอย่างหนึ่ง
อืมถึงว่าไปกินแก้วแบบเนี้ยดินเผาเงี้ยที่เชียงใหม่อ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ
ถ้ามีแก้วแชมเปญก็อร่อยไปอีกแบบนะ
มีแชมเปญอ่ะ เอ้ยแก้วไวน์แก้วไวน์ไม่ใช่แก้วแชมเปญหรือว่าเหมือนกัน
ได้ไหมวะ ได้แล้ว
อันนั้นคือก็กินได้แต่
หางแล้วหางก็เหมือนหางกะทิอะไม่กินละ
อ๋ออันนี้คือแบบ เน้นๆเลย
ไม่ได้วะเอากลม
อันนี้อุปกรณ์ร้านช่างตัดผมไม่ค่อยเอื้ออำนวย ไม่
การชาโง่ๆนี่แหละ
อืม
ให้กาแฟมันโดนอากาศและมีความ smooth มีกลิ่นที่ดีขึ้น
อ๋อ มันต้องซื้อหลายอย่างจัดเลยนะเนาะถ้าจะกินอ่ะ
หลายอย่างจัดเลย
โหฟินเฟอร์
เสร็จแล้วกินได้
เสร็จแล้วกินได้เลยลวกปากปะเนี่ย มันต้องกินงี้ด้วยเหรอ ซดดังฟวบเลยอ่ะ
หอมอยู่ แต่ว่า เฟดละ กาแฟน่าจะเฟด
ต้องกินอย่างนี้ด้วยเหรอ
การ slurp ทำให้ ทุกอณูมันฟุ้งอยู่ในปาก
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วกินปกติแล้วแหละ แต่ว่าครั้งแรกที่เรา slurp เพราะว่าเราอยากรู้ว่ารสชาติที่แท้จริงของมันเป็นยังไง มีความเปรี้ยวมีความขมมีความอะไรไหมอะไรประมาณนี้
เปรี้ยวนิดๆแต่ก็อร่อยอยู่นะ
Okay.
ก็ได้อยู่ยังกินได้อยู่ แต่ถ้าทิ้งไว้สามวันแล้วกินไม่ได้
ตัวเนี้ยนะ
แต่แต่มันเก่าแล้ว
เอากาแฟเก่ามาให้เพื่อนกินเงี้ยเหรอ
นี่กาแฟใหม่นี่
จะบอก <laughs> จะบอกไอ้โจ๊ก
นี่ไงกาแฟใหม่
อืม
อันเนี้ยออกไปทางปาปริก้าพวกพริก
อ๋อ
พริกหยวก
อืม เริ่มฟินเฟอร์ฮะ มีลูกค้าตัวน้อยมารอเดี๋ยวตัดผมให้เด็กน้อยก่อนนะคะ
อันนี้ก็เหมือนขนมบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่หน่อย
อืมอืม
อืม
ก็แค่นี้เหรอ
เท่านี้เลยครับกินได้เลย
อ๋อกินได้เลยเดี๋ยวตัดผมเด็กน้อยสิบนาที
เชิญครับ
ใช่เออบาริสต้านั่งรอนั่งเล่นนี่ก่อนใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้น
หรือว่าจะเก็บของ
น่าจะเก็บของเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปต่อครับ
ขอบคุณบาริสต้ามากนะคะ
ขอบคุณครับ
ร้านอยู่ไหนคะ
อยู่เอ่อพิษณุโลกครับเมฟอร์เมาส์ครับ
นะคะอย่าลืมไปอุดหนุนน้องนะคะอืม ก็ คอนเทนต์ตัดผม แลก
แค่หนึ่งแก้ว
กาแฟ แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรแบบไหนเดี๋ยวติดตามรับชมกันได้นะคะอย่าลืมกด subscribe ติดตามกดไลค์ให้ด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ